ได้หรือบ่ได้
เอาไว้ลูกเอาไว้
ได้หรือบ่ได้
ได้หรือบ่ได้
ห้าสิบผ่านไป
แปดสิบ
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
นี่ครับพี่น้องบั้งแรกของ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับพี่น้องบั้งแรกของปีหกหกนะครับพี่น้องมื้อนี้มาติดตามเพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นจังไดฟอร์มปีนี้สิมาแฮงคือปีที่แล้วบ่นะครับพี่น้อง นี่ครับลมหางลางหูอยู่นี่พี่น้อง เบื้องลำต้นลำตัวนะครับไปนำกันนะครับนี่ เป็นลันเป็นลันนะครับพี่น้อง งามครับ สำหรับผลงานปีที่แล้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นพระเอกในสนามอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่ฮอตสุดๆนะครับ ในช่วงปี หกห้านะครับพี่น้อง พระเอกในสนามนะครับ สำหรับปีนี้ครับพ่อ สำหรับปีนี้ เฮามีความพร้อมหลายปานใดครับ
ความพร้อมก็ถือว่าหลายบั้งไฟเฮากัดไปหลายหลายบั้งแล้ว
เตรียมเตรียมไว้หลายบั้งมา
เปิดตัวเพราะเลยจุดออก
ตัวนี้เป็นบั้งแรกมันบ่
แม่นครับแม่น
บั้งแรกของทีมงานภูมินรินทร์นะครับพี่น้อง เอาติดตามไปนำกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งจะซูมติดบอนะครับพี่น้อง บั้งไฟเพิ่นสิหนีกล้องไปไกลหลายปานใด <laughs> ถ้าขึ้นไปแห้งคักหลายผมก็ซูมบ่ได้คือกันนะครับ ฝากผลงานภูมินรินทร์นะครับปีหกหกนะครับพี่น้อง สำหรับทีมพุ่มเอ่อไฟภูมินรินทร์นะครับพี่น้อง มาในฟอร์มของนี่ครับขาพวก หัวนี่ครับสีดำนะครับ เพิ่นว่าถือโฉลกในปีหกหกนะครับ
มันหูมันยัง
ฟอร์มนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง ขาโพกหัวนะสีดำนะครับ
สกัดทั้งหมดทั้งหมด
เอามันมันครับ ภูมินรินทร์นะครับ
ตามตามยอดนะครับ
อ๋อทีมงานภูมินรินทร์นะครับ กำลังจะขึ้นสู่เวทีแล้วครับพี่น้อง
คุณนรินทร์ขยับออกมาครับคุณนรินทร์ครับ
อ่ะ
ขยับเลย
ขอให้โชคหมันนะครับ
อ่ะคือเรื่องออกมาแล้วละ
พี่น้อง
ครับเต็มที่ครับ
ครับผม บั้งไฟที่บนฐานนะครับพี่น้องเนี่ย ภูมินรินทร์นะครับ สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับพระเอกในสนามคือกันนะครับมื้อนี้ สำหรับฟอร์มเพิ่นปี หกห้านะครับก็ถือว่าฮอตสุดๆนะครับ สำหรับ มื้อนี้จะเป็นจังไดนะครับ ติดตามนะครับ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นบอก บอกเก่านะครับบั้งไฟใหม่นะครับสำหรับปีหกหกนะครับพี่น้อง
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหข่อยมา
อ่า ฐานจุด บ้านผู้ทำพระนะครับ ตำบล คำน้ำสางครับ กุดชุ่มยโสธรนะครับพี่น้อง
ทุกจุดทุกกองเรียบร้อย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงตะตา พัฒนาได้หลาย ขอเชิญ ภูมินรินทร์สิงห์บางไทรจง โชคดีสาม สองไป
สุดยอดในการเดินทางนะครับพี่น้อง
อีกอีกนิดนึงนิดนึง อีก
ขึ้นไป
อีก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  นี่แหละ
เอาพี่น้องจังหวะสุดท้ายในการวางหางนะครับ ลากล่างเล่าอยู่นะครับ ไฟคือที่หลายนะครับพี่น้อง โยกเบียดเรียบร้อยนะครับนี่ วางหางได้ยอดเยี่ยมนะครับสุดท้ายนะครับเอา องศาถือว่าพอประมาณนะครับ แต่บ่ค่อยดีปานใดนะครับองศาในการวางหางนะครับพี่น้อง น้ำหนักหางนะครับจะเป็นจังไดครับนี่พี่น้อง ยังมีควันติดจางๆนะครับ นี่พ่อเออแต่ไปเลยมาบ่ต้องไปแซงเลย สมบูรณ์นะครับพี่น้อง ยังมีควันติดจางๆนะครับ ไฟกำลังอวยหา มองอยู่มองเศร้านะครับ ตีวงแคบๆลงมานะครับนี่ เรียงไว้กลางเลยเออ แดดจ้าแห้งครับพี่น้องไฟแนมหยาในจังน้อยนะครับ
บ่าวบ้านเห็นบ่
ติดอยู่ครับ
ยอด บอกกรรมการซื้อแนวนี้นะกล่อง
ร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับพี่น้อง กล้องก็ยังชัดเจนทั้งจางนะครับชัดเจนแบบจาง
แบบใดวะ
นี่นะ
นี่เลย
โอ้ลูกสาวข่อยว่านักเกณฑ์ทุกบังนอกจากร่องบางดีวะนะ
ของเฮียคัก
เออไปคล้องมาสั้นนั้นได้ยกกลางเลย ก็น่าจะมีปัญหานะครับ รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าไฟตีวงได้นะครับ ตีเป็นวงแคบๆนะครับ ส่วนเล่าหางสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ
เรามาเบื้องเบื้องหลังการทำงานของบ่าววันฟันหลอครับก็สิได้แต่ละคลิปบูหยาบูดง
โอ้ย ตากแดดครับดำปีปีเบิดแล้วครับนี่
ตากแดดครับ ดำปีปีปกติเป็นคนขาว
ขาวครับ ขาว
ขาวจั่วเลยปกตินะครับ
ขาวจั่ว
มาบั้งไฟมือเดียวดำเลยครับ <laughs> มือนี้
ทางยันต้องดีก็ปกติขาวขาวนี่เหรียญตะทานนะ
แม่นผู้ใดมาบั้งไฟก็จะเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง
แมนครับผม
มันถือควันครับ
มันถือควันนะครับผม ฝากกดติดตามบ่าววันน้ำด้วยครับ
ซอย ซอยในเด้อพี่น้อง ซอยแชร์นะครับ
กันครับซอยเสียนะครับ เพิ่นเห็นเป็นบังคุโลเลยนะครับ
ไปบางวันลงดีป่ะครับให้ผมมึงเนี่ย
สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ครับ
ให้ผมมึง
ชัดเจนนะครับ
โอ้เบาดีป่ะครับสมบูรณ์เนาะ
เบาดีครับ เบาดี
กินได้กินได้กินได้
เล่าหางสมบูรณ์นะครับบ่มีรอยนอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โอ้ เนียนเนียนเนียนเบาเบา
นี่เจ้าของไฟแม่นบ่เพิ่นเอาบั้งไฟมานะครับ ทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ โอ้ครับ สองร้อยห้าสิบผ่านไปครับ
ปรับจอลงมาหน่อย
เกือบน่าสิได้อยู่ดอก
ปรับจอลงมาจักหน่อย พอ
ครับบั้งไฟเบื้องอ่าสุดท้ายนะยอดก็อยากนะครับอยากบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ
เริ่มจมแล้วบ่
ย่อยในจังหน่อยจังหวะสุดท้ายนะครับ
อ๋อจังหวะสุดท้ายมัน
แต่น้ำหนักในการวางหางน้ำหนักลูกนี่ดีครับ สมบูรณ์นะครับ
อ๋อแต่ว่ามันย่อยลงมาเลิกจังหน่อยครับเฮ็ดให้โอกาส
ครับผม แม่นบั้งไฟไหลเลิกในจังหน่อยนะครับ
แม่นครับ ความเบานะเบาแต่ว่ามันไหลลึกลงมานะครับผม องศานี่มันเคยผ่านครับ แต่นี่นาสิเจ้าได้บ่มารอลุ้นกันครับ ให้ความสนใจนี่ สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
เอาพี่น้องรุ่นครับรุ่น
นะครับบั้งไฟเห็นลอยลงเลยครับ ชัดเจนเป็นชัดเจนครับบ่าววันฟันหลอครับผู้ใดอยากเห็น แนวนี้ครับ ไปเบิ่ง ได้นะครับ ช่องบ่าววันฟันหลอครับ ครับสุดยอดมากๆครับ ลอยลงลงลงโอ้ยเบาเป็นเบาครับ ดูในอันนั้นครับ เบื้องต้นนี่ มันเบานะครับ แต่ว่ามันก็สิบ่สูงนั่นเอง
น้ำหนักในการวางหางน้ำหนักลงอ่ะดีนะครับ ดี ถือว่าสุดยอดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าปลายยอดนั่นอยาก
เออแม่นเบาอีหลีเนาะ
อ่าไหลลึกแน่นะครับ อืม
เบาครับ
เบาอยู่เบาอยู่
น้ำหนักนี่เบานะครับ สุดยอดมากๆเลย
เบาครับเบาเบา
แต่จังหวะสุดอ่ายอดนะครับลึกแน่
เบาเป็นเบา
ย่อยแม่นมันย่อยลงมาเลิกแน่จังหน่อยนะครับนั่น
มาเลยครับ
ได้หรือบ่ได้
ห้าสิบ
ได้หรือบ่ได้
ได้หรือว่าได้
ห้าสิบผ่านไป
เจ็ดสิบ
แปดสิบ เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
ไอ้บูไปใส่หรือบู
ตอนนี้กำลังได้หกสิบนะครับโอ้บอผ่านนะครับบอผ่าน
หกสิบมันบ่ได้ถึงยี่จาก
ตอนนี้กำลังได้หกสิบห้า ตามลงมา เอ้ยโอ้ยตกแห้งค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับภูมินรินทร์นะครับ ทำดีที่สุดแล้วครับเมื่อนี้ สุดยอดนะครับ อยากไหลเลือกแน่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ